ไกล
ตั้งแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ ก็มีพี่นงเยาว์เนี่ยค่ะที่ว่าคอยดูแลช่วยเหลือ ให้ความรู้ความรักนะคะ มีปัญหาอะไรพี่นงเยาว์ก็ จะช่วยเหลือ จะช่วยบอกช่วยแนะนำทุกอย่างนะคะ ชีวิตหลังเกษียณอายุราชการของพี่นงเยาว์ก็ขอให้ พี่นงเยาว์เนี่ยมีความสุขอยู่กับครอบครัว มีอายุยืนยาว พบแต่สิ่งที่ดีมีสุขภาพแข็งแรง ใช้ชีวิตอย่าง ในวัยเกษียณอย่างมีความสุข
ไม่ว่าร้ายหรือดี สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน เรื่องราวของเธอ ตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจ จะได้ไม่ลืมเธอ
เอ่อความรู้สึกที่ คุณครูนงเยาว์จะเกษียณอายุราชการนะคะโดยส่วนตัวแล้วเนี่ยก็ทำงานร่วมกับพี่เข้ามาประมาณสามสิบปีได้นะคะก็รู้สึกใจหายที่คุณครูนงเยาว์จะเกษียณอายุราชการในครั้งนี้แต่ก็ยินดีกับพี่เขาที่จะได้พักผ่อนตามเป็นไปตามวิธีราชการนะคะ การทำงานร่วมกันเราอยู่กันแบบครอบครัวความรู้สึกส่วนตัวนี่คืออยู่กันแบบพี่แบบน้องทำอะไรก็ปรึกษาหารือพี่เขามาตลอดพี่เขาเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะคะ ให้ความร่วมมือกับทุกกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของโรงเรียนส่วนตัว เกี่ยวกับสังคม ไปไหนเราก็จะไปด้วยกันช่วยกันดูแลนักเรียนพานักเรียนไปร่วมกิจกรรมนะคะความรู้สึกก็รู้สึกใจหายมากๆเลยนะคะก็ขอให้พี่เขา มีสุขภาพที่แข็งแรง อยู่กับครอบครัวยังมีความสุขถ้า มีโอกาสก็แวะเวียนมาเยี่ยมเยี่ยมเพื่อนๆน้องๆเยี่ยมนักเรียนที่โรงเรียนที่นี่ ขอให้พี่มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็อยู่ โชคดีมีความสุข มี อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้กับลูกหลานและครอบครัวไปนานๆค่ะสวัสดีค่ะ
ครูนงเยาว์เป็นครูที่ใจดีและคอยช่ ช่วยเหลือหนูมาตลอดในเรื่องการเรียน และเรื่องส่วนตัวต่างๆ ขอขอบพระคุณครูนงเยาว์ที่ให้ความรู้กับหนู หนูรักครูนงเยาว์มากๆ ถ้าครูนงเยาว์มีเวลาว่างกลับมาเยี่ยมโรงเรียนบ้างนะคะ
สุขหรือทุกข์ใจ ฉันจะทบทวน
บ๊ายบายค่ะ
เรื่องราวของเธอตลอดไป เพื่อวันสุดท้ายที่ฉันหายใจจะได้ไม่ลืมเธอ จะได้ไม่ลืมเธอ
ผมรักครูนะครับ